ใจฟอกฟันขาวแล้วได้ผลจริงไหมสวัสดีครับผม Hanazumi จุเรฮานาจิไทสมยศนะครับเวลาเราเล่น ไอ จี จูโฆษณาบ่อยนะครับและวันหนึ่งจูสินค้านี้นะครับฟอกฟันขาวโก denti จริงๆแล้วจูโฆษณานี้แล้วผมคิดแบบนี้นะครับ คนนี้ทำไมไม่ใส่เสื้อ เขาบอกว่าทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเพียงแค่วันละสิบห้านาที เอ๊ะจริงหรือเปล่า ต้องบอกว่า อันนี้ไม่ได้แพงกันนะครับผมซื้อสินค้านี้เอง และรีวิวสินค้านี้เองด้วยนะครับใช่กับครั้งนี้ผมจะรีวิวสินค้านี้ โดย ไม่ได้รับเงินนะครับบอกเลยว่านี่คือรีวิวจริงนะครับ โอ้ความกาโก denti ปกตอนต้นทุนนี้นะครับทุนนี้เห็นไหม มีคุณภาพดีซื้อมาราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับตอนนี้ เริ่มเชื่อสินค้านี้นะครับโอเคลองดูข้างในดีกว่านะครับผม นี่คือถุง denti นะครับ และข้างในนะครับข้างใน โอ้ โอ้ ข้างในอันนี้อะไรวะ ข้างในมีเคสนะ เคส แล้วก็ ว้าว เอ๊ะ คุณภาพดีจริงๆนะครับคุณภาพดีจริงๆใช่ไหมครับเอ๊ะ ผมซื้อ iPhone แล้วเหรอตอนนี้น่าตื่นเต้นเยอะ ผมคิดว่านะตอนนี้นะตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะได้ผม น่าจะได้ผมนะครับ ว้าวดีครับดีครับดีครับอุ้ย และข้างไหนนะข้างไหน โอ้โหโหโหอ๋อนี่ก็อ่าแบบนี้ใช่ไหมและ warranty นะครับ warranty แล้วก็ว้า นี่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  นี่คือ นี่คือ อะไรนะ เครื่อง ฟอกฟันขาวใช่ไหมครับและนี่คือ charger นะ charger สามอย่างนะครับผม และ ยังมีอะไรบ้างว้าว คิดว่าอันนี้ก็คือยาใช่ไหมครับปกต้นต้นนะครับ สินค้านี้คุณภาพดีจริงๆแต่สำหรับเรานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือได้ผลนะครับไม่เกี่ยวคุณภาพนะครับก็ตั้งแต่วันนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ผมจะใช้สินค้านี้วันละสิบห้านาทีทุกคนลองมาดูว่าหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้ว ได้ผลจริงไหมนะครับอุ้ยน่าตื่นเต้นตอนนี้ฟันผมนะครับเป็นแบบนี้ โอเคหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้วนะครับใช้เครื่องฟอกฟันขาวนี้ทุกวันแล้วเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพที่ถ่ายหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับและภาพตัวนี้ก็คือแบบนี้ครับ อ๋อ ทุกคนดูทางสองภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงนะครับได้ผลจริงๆต้องบอกว่าผมไม่ใช้ปรับสีนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดนะครับว่าได้ผลขนาดนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ได้ผลขนาดนี้นะครับถือว่าสินค้านี้นะครับแนะนำได้บริษัท denti นะครับโอนเงินก็ได้นะครับ